สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องส้มสาระดีเลสเพลย์นะคะ วันนี้ก็เป็นที่ฮือฮาแล้วก็ตั้งตารอกันค่ะสำหรับข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสาม ที่ส่วนใหญ่ทุกคนกำลังตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่นะคะ วันนี้มาสรุปให้ฟังค่ะ จากก่อนหน้านี้นะคะที่พวกเรานะคะอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปนะจนถึง หกสิบ ปีที่เรากำลังรออยู่ ซึ่งเราก็ไม่ใช่เฟสหนึ่งไม่ใช่เฟสสองนะไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะไม่ใช่ผู้สูงอายุนะแต่เราก็ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไปแล้วลงทะเบียนแล้วนะคะก็รอคอยกันทุกคนแล้วเรานะจะรอเกลอกันหรือเปล่านะวันนี้เขามีการประชุมแล้วก็เคาะออกมาเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิทัลเฟสสามนะคะ หนึ่งหมื่น บาทก็ค่ะจากการประชุมเนี่ยเขาบอกว่าคณะกรรมการที่กระตุ้นเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเขาคาดว่านะคะจะแจกกลุ่มอายุวัยรุ่นนั่นเองคืออะไรวัยรุ่นนะคะก็อายุตั้งแต่ สิบหก นะคะถึง ยี่สิบ ปีก่อนในเฟสสามทุกคนฟังแบบนี้แล้วเป็นยังไงคะรู้สึกจิตใจห่อเหี่ยวกันเลยไหมสำหรับคนที่กำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยเฟสสามนะจะได้เงินไปใช้ก่อนสงกรานต์นะคะใช้หนี้ใช้สินกันและส้มก็เป็นคนหนึ่งที่รอเหมือนกันซึ่งคาดว่าเราก็น่าจะรอเกอร์ค่ะเพราะว่าในส่วนนี้นะคะเขาจะ แจกเงินให้วัยรุ่นก่อนในกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีก่อนนั่นเองซึ่งคาดว่าจะ แจกให้แล้วเสร็จภายในไตรมาสสองของปีนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเมษาถึงมิถุนายนนั่นเองค่ะของปีหกแปดโดยที่เขาบอกว่าจะแจกให้กลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีก่อนนั้นนะคะคืออายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเนี่ยก็อายุ สิบหก ปีนะคะก่อนวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่แล้วเนาะ ที่แจกกลุ่มวัยรุ่นก่อนเพราะอะไรก็ เป็นที่ทราบกันดีเขาก็มองว่ากลุ่มวัยรุ่น น่าจะเป็นกลุ่มที่ใช้สมาร์ทโฟนใช้เทคโนโลยีดิจิตอลได้เก่งกว่านั่นเองเนาะเก่งกว่าพวกเราที่ <laughs> อาจจะ แบบไม่ใช้งานไม่ค่อยคล่องนะคะใช้ระบบดิจิตอลไม่ค่อยเก่งนะก็การประชุมเขาว่าอย่างนั้นนะคะส่วนคนที่อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีแบบเราๆนะคะที่ กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะใครอยู่กลุ่มนี้นะ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะคะ แต่ยังไม่เป็นผู้สูงอายุนะ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า ปีก็รอต่อไปค่ะรอว่าจะมีการพิจารณาให้เฟสสี่หรือเปล่าซึ่งเขาก็บอกว่า จะพิจารณาตามความเหมาะสมอีกต่อไปซึ่งก็ไม่รู้นะเพื่อนๆว่าจะมีเฟสสี่หรือเปล่าอย่างเราเนี่ยที่ตั้งหน้าตั้งตารอก็โดนเลื่อนออกไปนะคะสำหรับคนเฟสสี่ส่วนมากนะที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปก็ส้มมองว่าเป็นคนที่ทำงานทั้งนั้นเลยมีหนี้มีสินแล้วก็ เสียภาษีทั้งนั้นเลยอะทุกคนเราก็รู้สึกแบบได้ยินข่าวนี้ก็ ตึงเครียดเหมือนกันนะคะ ก็ไม่รู้จะมีกระแสออกมาวิพากษ์วิจารณ์จากการประชุมครั้งนี้อย่างไรนะคะ ก็ติดตามกันต่อไป ในส่วนเรื่องนี้นะคะสำหรับเฟสสามนะ กลุ่มวัยรุ่นนะเขาบอกว่าแอปพลิเคชันที่จะใช้งานสำหรับใช้จ่ายเงินดิจิทัลเนี่ยดำเนินการเสร็จแล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างการทดสอบระบบนั่นเอง ซึ่งคาดว่าโครงการ Digital Wallet เฟสสามนะที่ให้กลุ่มวัยรุ่นก่อนจะเริ่มใช้จ่ายได้ประมาณกลางเดือนพฤษภาปีหกแปดนี้นะคะ ไม่อีกไม่นานแล้วเนาะอย่างช้าสุดๆเลยก็น่าจะเป็นช่วงต้นเดือนมิถุนายนหกแปดนั่นเองนะคะ ก็จะพยายามให้แล้วเสร็จเนาะ โดยหลังจากนี้นะคะ กลุ่มวัยรุ่นที่อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีเนี่ย จำนวนก็จะประมาณ สอง ล้านกว่าคนนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มนี้ ซึ่งงบประมาณตรงนี้นะคะ ในส่วนของ Digital Phase สามเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ล้านบาทนะ ตรงนี้คาดว่าจะใช้งบประมาณส่วนนี้กับกลุ่มคนที่อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนั่นเอง ซึ่งเขาก็อย่างที่บอกมองว่าเก่งเชี่ยวชาญแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วนะคะ ในการใช้เทคโนโลยี ก็ถือว่าเป็นการช่วยรัฐบาลทดสอบระบบในเรื่องของการใช้จ่ายเป็น เงินดิจิตอลนั่นเองนะ เพราะว่าในส่วนนี้เขาไม่ได้ให้เป็นเงินสดค่ะ คราวนี้นะคะในส่วนของนี้ที่บอกว่าไม่ได้ให้เป็นเงินสดคือไม่ได้ให้เงินสดจริงๆนะไม่ได้กดออกมานะคะการใช้จ่ายเนี่ยก็คือผ่านแอปพลิเคชันที่รัฐบาลเตรียมตัวนะคะไว้ให้อย่างที่มีการทดสอบระบบไปเนาะแล้วก็จะเป็นเงินที่ให้เป็นดิจิตอลวอลเล็ตแล้วก็ใช้จ่ายผ่านแอปเท่านั้นโดยในการใช้จ่ายก็จะใช้จ่ายภายในอำเภอนะคะที่มีอยู่ตามทะเบียนบ้านของเรานั่นเองอำเภอตามที่เราอยู่ในทะเบียนบ้านนั่นเองนะคะก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตเฟสสามที่เขาประชุมกันวันนี้เลยนะคะวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะผู้ติดตามช่องส้มสาระดีฟังนะคะแล้วก็หากมีข่าวสารอย่างไรอัปเดตความคืบหน้านะคะก็จะรีบแจ้งเหมือนกันค่ะเพราะว่าส้มก็เป็นหนึ่งในผู้ที่รอคอยตั้งหน้าตั้งตารอคอยเงินดิจิทัลวอลเล็ตเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับข่าวเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสามนี้นะคะเพื่อนๆผู้ติดตามท่านใดนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรมาคอมเมนต์พูดคุยกันดีกว่าเนาะแลกเปลี่ยนความคิดกันว่าประเทศชาติของเราเนี่ยโอ้เราไม่รู้ว่าจะเดินทางไปในทิศทางใดนะคะก็รอการประชุมของรัฐบาลรอการพิจารณาของรัฐบาลต่อไปนั่นเองคลิปนี้นะคะถ้าดีถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามช่องส้มสาระดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ